ไหนนี่ลองกินคำโตๆดิ
อ๋อเผ็ด
ลองกินคำโตๆดิ
ทำมาโตเลยอ่ะได้ อ่ะ
ไม่มีครับ
มี คนโกงเหมือนคลิปที่แล้วเนี่ย
เอาปากกามาวงครับ
ทุกที่
<laughs>
อืม อืม
เอาละ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบิเล่เอิร์นเน่
สวัสดีค่ะ
หน้าเหมือนเคยนะ
channel คือวันนี้เราจะมากินของเผ็ดนะ
เราจะมาแข่งกินเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ห่างหายกันมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
เราไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนนะคิดถึงจังเลย
ใช่คิดถึงมากเลยอะคิดถึงมากเลย
ถึงยังเลย
คิดถึงมากเลย โห มาวันนี้อ่ะอธิบายเลย
คืออะไรไม่ได้เตรียมข้อมูลมาเลย
อะไร
ไม่เราจะแข่งกินยังไง
อ้าวแล้วก็
ก็เราจะมาต้มมา
ต้มมาม่าก่อน
ม่าแห้ง กินอันนี้เสร็จแล้วก็กินอันนี้แล้วก็กินอันใหญ่ไอห่อนี้
ใช่กติกาเราก็คือใครที่กินเหลือน้อยที่สุดคนนั้นก็เป็นไง
ใครกินมากสุด
อะไร อ่ะใครกินมากสุด <laughs> ใครกินมากสุดเรามีรางวัลนะรางวัล
มีเหรอ
มี โอ้ ทำไมต้องตื่นเต้นมาเราไปทำกันเลยดีกว่าไหม อันนี้คือมาม่าโอเคไหนอันไหนเป็นโตะ
ไม่ใช่โฆษณานะ
นี่สบู่
งั้นเราก็ไปต้มมาม่ากันเลยดีกว่า
ใช่เราไปเตรียมกันเลยดีกว่าปะ
โอเค ไป โอเคนะครับ มาแล้วก็เสร็จแล้ว
มาเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยดีกว่า
อ่ะอุ้ยเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เรามีกติกาว่าไงนะ
ก็ถ้าใครเหลือน้อยที่สุดคนนั้นชนะ
ได้เงินรางวัล
2,000 บาท
2,000 บาทนะครับนี่ครับมีแต่แบงค์ร้อยนะ
ใช่ ครั้งที่แล้วเราดวลกันเท่าไหร่นะคลิปที่แล้วอะแค่ 1,000 ใช่ไหม คลิปนี้เรามาดวลเลย 2,000
นี่ครับ 2,000
ทำไมอะ
มาม่ามันร้อนอ่ะผมมันร้อนมาม่ามันร้อนอ่ะครับผม
นิสัยรวยเดี๋ยวก็รู้อันนี้เราใส่
โอ้โห อันนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ห้ามจิกนะห้ามแอบจิกนะ
ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้าเล่ากัน
มา
เอาดูดิแล้วดูดิก็คือนะครับไม่ใช้ส้อมกันนะครับทุกคนก็คือไซส์ซ้อนกินเลยไซส์ซ้อนเลยเหรอ
ก็มันไม่มีอ่ะ
โอ้โหคือแบบเพิ่มความยากว่างั้นเถอะ
ใช่ความยากเราให้ใช้ช้อนกินแค่ช้อนอันเดียว แล้วเราไม่มีตะเกียบเราไม่มีส้อมให้
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
มาดี เอาเลยหนึ่งสอง
โอ้ ความเผ็ดแบบเข้าจมูกเลยอ่ะ
จับเวลานะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยจังอ่ะ
เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยอร่อยมาก
เผ็ด อร่อยไหม เฮ้ยนู่นอะไร ฮะอะไรอ่ะ
อืม
อืม อืม
นี่แป๊บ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 นะ
โอ้ยเผ็ด
ฮะ
ไม่เผ็ดจริงอ้วนเอ้ย
โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะกินน้ำมาอย่างเยอะเลย ก็มาสิครับ อืม อืม
จบคลิปนี้ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็ ไม่
อืมนะ
ได้ไปไหน
ฮะ
พอไม่พูดละ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยเผ็ดอ่ะมันเผ็ดจริง
อืม
อันนี้อ่อนให้เฉยๆหรอกคลิปนี้อ่อนให้อ่อนให้
เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้สิคลิปนี้เงินดีกว่าคลิปที่แล้วอีกอ่ะ
ผ่านไหม
หืมหืม
ผ่านแล้ว
อืม
บ้าผมเริ่มแล้วนะโอ้เผ็ดโอ้ ผมเริ่มแล้วนะ
โอ้ยเผ็ดไม่ไหว มีทริคดีๆมาแนะนำ
อะไรหรอ
เขาบอกว่า
อืมผม
ถ้าเอาจุ่มน้ำเย็นอ่ะมันจะกรอบไหนไม่เชื่อไหนลองทำดิต้องลองทำดู
น้ำมันไม่เย็นอ่ะ
ไม่เป็นไรมันจุ่มได้
เอาเฮ้ย
อะไร
เอาเมื่อกี้มันยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
เอ้าก็รีบกินไงแบบเข้าใจว่าแบบดูดอ่ะดูดกินอ่ะกินหมดแล้ว
เฮ้ย
ไงงงไงดิอึ้งไงดิอึ้งไงดิอึ้งไงดิ
ทำไมกินมาจังอ่ะ
เอ้ากินไวอ่ะทำไม ไม่เคยงงมาต่อไปเรามากินอันนี้กัน
ไม่รู้แล้วอันนี้ ผมถ้วยที่สองไอ้นี่จะเสร็จแล้วนะ ไม่รู้แล้ว
ไม่รู้
อือหือ อือหือ เฮ้ยรีบรีบรีบเกินนะ
เหนียวอ่ะ
รีบเกินนะ อืม อร่อยมากเลยนะอันนี้
เหนียว
อืม อือหือ ครับฟังเลย
พอเท่าไหร่แล้ว อุ้ย
อืม
ยุบห่วงเราทำไมอ่ะ
อะไรอืมรู้หมดเลยนะ
ไม่อาจจะเป็นของเราก็ได้ไง
ไม่รู้นะอืม
มันเริ่มไม่กรอบแล้วอะ ตอนเนี้ยมันเริ่มไม่กรอบแล้ว
อ่า อืม กินดีๆหน่อยกินดีๆ หมดแล้วนะครับทุกคน
อันที่เท่าไหร่แล้ว
อันสอง
อ๋อที่สอง
มาทุกคนผมก็กินนะ โห ว้า
แล้วก็รู้ว่าใครชนะ
ก็เป็นไงอร่อยไหมล่ะ ไหนนี่ลองกินคำโตๆดิ
อ๋อเผ็ด
ลองกินคำโตๆดิ
ทำมาโตเลยอ่ะได้ อ่ะ
เฮ้ยไหวเหรอ
ไป
อัง
โอเคอ่ะ
ก็ห่อที่สามผมกินเหลือแค่นี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกินไปยังอ่ะ อุ้ยไหนกินโชว์ดิไหนกินโชว์ดิไหนกินคำโตๆคำโตๆให้ดูหน่อย
อ้าวคำโตๆผมก็ชนะเลยไงผมก็ได้เงินเลยนะโอ้โห
เอากินเทียนนี้ก็ได้กินเทียนนี้
ไม่เอาเดี๋ยวผมช่วยกินดีกว่าผมช่วยกินคุณดีกว่าเอา
มีน้ำใจด้วย
มันหยามกันชัดๆเลยนั้นอย่างเงี้ย
เอาเถอะ เฮ้ยกินไวมากอ่ะแอบมีแอบโกงไหม
ไม่มีครับ โห ไอ้กินหล่นทำไมเนี่ย
คลิปนี้มีคนโกงไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
มี คนโกงเหมือนคลิปที่แล้วไหม
เอาปากกามาวงครับ
ทุกที่
เอาละไปกินทีละนิดทีละนิดนะเพราะว่าผมรู้ว่าผมจะได้เงินแล้วนะ เนี่ยผมรู้นะ
ใครโกงคนนั้นไม่เจริญนะทุกคน
หอมแบงค์ร้อยจังเลยหอมเงิน2,000จังเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
ยอมไหมล่ะ ช่วยกินแหละยอมไหมล่ะ อย่างไหม
อ่ะกินของตัวเองดิอ๋อไม่เผ็ดอ่ะ
ก็มันดีครับ
โอ้ใครจะกินหมดเนี่ยเหลืออีกตั้งห่อนึงอ่ะ
ก็ผมไปชิลแล้วนะครับ
แล้วขนาดจัมโบ้เลยไม่ใช่ห่อเล็กแล้วขนาดจัมโบ้แล้ว
กินไปแล้วนะ นี่นะแกะไปแล้ว
พออายอมคือนี่ คลิปนี้คิดซะว่าอ่อนข้อให้
ไม่นะ อ่อนเองหรือเปล่า ถ้าผมจะแบบ
คลิปนี้เอิญอ่อนข้อให้ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมาก
จะเหลือไว้ อะไรอ่ะก็ผมชนะครับ
อะไรยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
อะไรก็ยอมแพ้ยังอ่ะ
ยัง
ฮะ
ไม่ยอมแพ้หรอก
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ กินดิอ่ะไหนกินโชว์ดิไหนกินโชว์ดิ
<laughs> อิ่มแล้ว
ไหนกินโชว์อ่ะอ้าปากอ้าปากคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
ไม่ได้อิ่มนะผม
กินเข้าไป อ่ะ นะ เหนียว
อ๋อ มันเยอะจังอ่ะโอ้โห
โอ้ไม่ไหวแล้วเพจ
ยอมไหมล่ะ
ยอมก็ได้อายอม แบ่งกันคนละครึ่งไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนละครึ่ง
ไม่ได้ครับทุกคน
เฮ้ยคนละครึ่งกำลังดัง โอ้กินมาจนเหลือแค่นี้แล้วอ่ะแบ่งสักหน่อยได้ไหม
ว่ามันร้อนจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาก็ร้อนนะเองเขาก็ร้อน
แม่มันร้อนจังเลยอ่ะ
เองเขาก็ร้อนนะ พัดให้มั่งดิ
ก็คือผมได้เงินนี้นะเฮ้ยอย่ามายุ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ห่วง
นี่อย่ามายุ่ง
คนละครึ่ง
ไม่
คนละครึ่ง
ก็ คือผมจะเอาไปซื้ออะไรของกินนะเยอะแยะเงี้ยผมก็แบบ
เปย์สาวเอาไปเปย์สาวหรือเปล่า
ใช่ครับผมก็จะไปปิ๊บ ผมจะเอาไปเปย์สาวนะนี่นะ
ไม่ต้องอ่อนแล้วไหม
โหยมันหอมเงินจริงๆอ่ะ
โอ๊ยเผ็ดอ่ะ
ยอมจริงๆใช่ไหม ยอม ไว้กระจอก โอเคนะครับทุกคนผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยผมได้เงินนะ
ในคลิปหน้าเออก็จะชนะเหมือนกันนะเออ
มีทางหรอก
มี
ไม่มี
เดี๋ยวก็รู้เราต้องไปดูต้องคอยดูคลิปต่อไป
ไว้อ่อน
ไม่อ่อนหรอก
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆกันต่อเนี่ยนะครับมันเหลือชิ้นหนึ่งอ่ะ
กินได้หมดดิอ้าปากเอ้ยกินได้หมด
คนแพ้คนแพ้
โอ้อีกแล้วเหรอ
คนแพ้ไปเลย
ได้แค่นี้เอง ไปพอละ มา
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายแบ่งมั่งด
บ๊ายบาย ไม่
ิ โอ้ย